เอาละก็คือตอนนี้เราได้คิวครูสลาแล้วนะครับ สวัสดีครับครูสลาครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แม้กว่าจะได้คิวครู <laughs> แฟนคลับมารุมมาตุ้มเต็มไปหมดเลย
ครับผม
วันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าอบอุ่นมากนะครับเพราะว่าทราบว่าแต่ละคนมาไกลมากแล้วก็ตั้งใจไว้หลายวันแล้วก็มาตั้งแต่เช้าด้วยนะครับ
ครับ อืม
รวมทั้งคนที่ไม่มาด้วย <laughs> ก็ส่งกำลังใจมาเพราะฉะนั้นตื้นตันใจมากครับผม
อืม ครับผมอ่ะครูพูดถึงงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้หน่อย จะพิเศษกว่าคอนเสิร์ตครั้งอื่นๆของครูสลายังไงบ้างฮะ
คอนเสิร์ตสลา คุณวุฒิคนสร้างเพลงเพลงสร้างคนครั้งนี้นะครับสิ่งที่ครูมองว่าเป็นเรื่องพิเศษสุดก็คือเป็นอยู่ที่ความตั้งใจ ความตั้งใจของศิลปินทุกคนความตั้งใจของ แกรมมี่โกลด์
อืม
นะครับซึ่งเป็นค่ายเพลงที่มีส่วนผลักดันบทเพลงลูกทุ่ง
ครับ
ให้มาจนถึงวันนี้นะครับว่า
อืม
ในภาคของการแสดงเนี่ยเดิมทีลูกทุ่งเราวิถีเดิมเราก็อยู่กลางแจ้งอยู่งานวัดอยู่งานอีเวนต์ตามต่างจังหวัด
อืม ครับ
แล้วก็แฟนเพลงเราก็รออยู่ที่บ้านแล้วเราก็ไปหา
อืม
แล้วเราก็เอาบทเพลงไปฝาก
ครับ
แต่ครั้งนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะทำให้ก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของวงการเพลงลูกทุ่งเราก็คือว่าเราอยากจะมีคอนเสิร์ต ที่อยู่ในหอที่มีมาตรฐานจัดแสงสีเสียงที่มาตรฐานนะครับเทียบเหมือนกับบทเพลงแขนงอื่น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสตริงหรือว่าเพลงแขนงอื่นที่มีอยู่แล้วแต่ลูกทุ่งเรายังไม่มีเป็นทางการ
ครับ อ่า ครับ
ยังไม่มีเป็นทางการอาจจะมีมาบ้างก่อนหน้านี้แต่เหมือนว่าเรายังนับหนึ่งไม่ได้
อ่า
วันนี้เราจะมาเริ่มนับหนึ่งกับการแสดงออกของวงการเพลงลูกทุ่ง
ครับ
ในพื้นที่ที่ ศิลปะแขนงอื่นบทเพลงแขนงอื่นเขาไปถึงแล้ว
เขาเคยเล่น อ่า
แม้แต่ต่างประเทศก็เช่นเดียวกันแต่ลูกทุ่งเราทั้งที่อยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศแต่ยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาตรงนี้ได้
อ่าอ่า ครับ
วันนี้ครูก็โดยส่วนตัวก็ดีใจที่เราถูกเลือกให้เป็นคน อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของการเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นจากเอาบทเพลงของครูสลามาเป็นตัวตั้งแล้วก็เชิญเหล่าศิลปินซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ครูมีส่วนในการสร้างความสำเร็จให้เขานะครับร่วมงานกับพี่น้อง ทุกๆคนนะครับได้มารวมตัวกันและก็แสดงออกที่สำคัญก็คือเราจะเป็นจุดศูนย์รวมเพื่อที่จะดึงและเชิญชวนพี่น้องแฟนเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศให้มาอยู่ในสถานที่ที่เราคิดว่าเป็นการที่จะนำเสนอให้ได้ดีที่สุดในคอนเสิร์ตครั้งนี้จึงถือว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่ความตั้งใจเรื่อยมาจน จนสิ่งที่เราจะพบเจอกันในวันนั้นเป็นความพิเศษอยู่ในตัวครับผม
และเรื่องบัตรล่ะครับผมเห็นวันนี้แฟนคลับมาก็เยอะแยะบัตรจะขายพอไหมเนี่ยจะต้องเปิดรอบสองเหมือนบรรดาศิลปินแกรมมี่ท่านอื่นๆหรือเปล่า
อยากให้มีหลายๆรอบนะฮะอยากให้มีได้หลายรอบแต่วันนี้เรานับหนึ่งให้ได้ก่อนนับหนึ่งให้ได้ก่อนก็คือ ขอให้เริ่มได้ครับครูอยากให้ตรงนี้เริ่มต้นขึ้นให้ได้ก่อนนะครับและมันจะเป็นจุดออกสตาร์ทที่ดีสำหรับวงการเพลงลูกทุ่งเพราะเดิมทีนั้นลูกทุ่งเราก็คือจากบ้านนอกมานะครับเอาแบกความฝันเข้ามาในเมืองจนสอบผ่านได้มีผลงานเป็นของตัวเอง
ครับ อืม ครับ
ได้ร้องเพลงได้ไปแสดงคอนเสิร์ตตามสถานที่ต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะ ให้ลูกทุ่งได้ทัดเทียมกับ ศิลปะแขนงอื่นก็คือการที่มีคอนเสิร์ต
อืม
ใหญ่ๆ
ครับ
กลางเมืองใหญ่กลางเมืองหลวงนะครับซึ่งมันจะสามารถ
อ่า
สร้างสิ่งดีๆและก็ความอลังการให้เกิดขึ้นเป็นที่ประทับใจทั้งผู้แสดงและก็ผู้มาชมการแสดงเทียบเท่ากับศิลปะแขนงอื่นและเทียบเท่ากับอารยประเทศด้วย
ครับ ครับ ครับผม
ครับผม
อ่ะพูดเชิญชวนแฟนๆที่นั่งอยู่ตอนนี้นั่งชมซุปเปอร์ลูกทุ่งหน่อยครับครู
พี่น้องครับ ครั้งนี้เป็นความตั้งใจของทุกคนรวมกันนะครับผมครูสลา คุณวุฒิเป็นเพียงคนถูกเลือกให้มา อยู่ในฐานะคน เริ่มต้นในการที่เราจะมีคอนเสิร์ตลูกทุ่งในพื้นที่ที่ ดีที่สุดในการนำเสนอในการแสดงออกนั่นก็คือเมืองไทย GMM Live ชั้น 8 เซ็นทรัลเวิลด์นะครับและวันนั้นก็จะนำศิลปินซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่เคยร่วมงานครูสลาในฐานะลูกศิษย์มารวมตัวกันมากที่สุดอลังการที่สุดพิเศษที่สุดนะครับในวันที่ 27 สิงหาคมนี้อยากให้พี่น้องทุกคนได้มาเป็นคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการเพลงลูกทุ่งเราจะสร้างสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นให้เป็นวิถีชีวิตให้เป็นธรรมเนียมประเพณีของวงการเพลงลูกทุ่งอีกเส้นทางหนึ่งเราจะสร้างด้วยกันมาด้วยกัน 27 สิงหาคมนี้เชิญชวนทุกคนนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมและอย่าลืมนะฮะไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาบัตรราคา 2,000 1,500 บาทและ 1,000 บาท
ใช่ครับ
ส่วนใครที่พลาดงานในวันนี้นะบอกเลยว่าเสียดายจริงๆเพราะนอกจากครูสลาจะมาแจกลายเซ็นแล้วพวกบรรดาศิลปินก็มาด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
และในวันงานจะมีไหมครับครู
วันงานก็ คือจะเตรียมการตอบสนองความต้องการของแฟนเพลงให้มากที่สุดจะทำให้ได้ครับ
งั้นก็เอางี้ละกันเก็บไปเป็นเซอร์ไพรส์ว่าในวันนั้นจะมีหรือเปล่า
จะมีอย่างนี้อีกไหมครับ
นะฮะครูครับยังไงวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณครูก่อนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ